ในบทต่อมาสดุดีบทที่หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดเป็นสดุดีแห่งการสรรเสริญพระเจ้าสูงสุดว่ายกย่องสรรเสริญพระเจ้าแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดเป็นสดุดีสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากศัตรูที่มาข่มเหง ในบทนี้เหมือนกับสดุดีบทที่สิบแปดถ้าไปดูสดุดีบทที่สิบแปดจะมีลักษณะคล้ายๆกับในบทที่หนึ่งสามแปดนี้แต่ว่าบทนี้จะกระทัดรัดกว่าแล้วก็พูดตรงประเด็นมากกว่าว่า ข้นๆเนื้อเนื้อชัดเจนว่าทำไมถึงสมควรสรรเสริญพระเจ้า ในสดุดีบทที่หนึ่งสามแปดจนถึงบทที่หนึ่งสี่ห้าได้ชื่อว่าเป็นสดุดีของดาวิดเป็นการรวบรวมสดุดีของดาวิดเอาไว้แปดบทดังนั้น หนึ่งสามแปดจึงเป็นบท เริ่มต้นเป็นบทแรกของสดุดีของดาวิดทั้งแปดบท แบ่งออกเป็นสามตอนข้อหนึ่งถึงสามสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงตอบคำอธิษฐานเสมอ ข้อที่สี่ ห้าสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ แล้วก็สามข้อสุดท้ายหก เจ็ด แปดก็บอกว่าดังนั้นฉันจะไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงตอบคำอธิษฐานผู้ทรงยิ่งใหญ่ สดุดีหนึ่งสามแปดข้อที่หนึ่ง ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยสุดใจข้าพระองค์ร้องเพลงสดุดีพระองค์ต่อหน้าพระทั้งหลาย ข้าพระองค์จะกราบลงต่อวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ครับก็เป็นเป็นการยกย่องสรรเสริญพระเจ้าว่าโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่พระองค์ พระองค์สมควรได้รับคำสรรเสริญแล้วก็ในข้อที่สองอธิบายชัดเจนว่าทำไมถึงสมควรสรรเสริญอย่างนั้น เพราะว่าเนื่องด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานในข้อที่สามเนี่ยบอกว่า ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของข้าพระองค์ พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กล้าหาญโดยประทานกำลังแก่จิตใจของข้าพระองค์ ในยามแห่งความทุกข์ ที่มาถึง ให้เราระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าระลึกถึงความรักมั่นคงของพระเจ้า และกิจการอันน่าสรรเสริญของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เพียงไร แล้วก็ให้เราร้องทูลต่อพระเจ้าในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ได้ทรงตอบข้าพระองค์สดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดข้อที่สองบอกว่าในวันที่ข้าพเจ้าทุกข์ใจข้าพเจ้าแสวงหาองค์เจ้านาย ในยามที่ทุกข์ใจ สิ่งดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คือการ ร้องทูลต่อพระเจ้า วันนี้หากคุณกำลังพบกับความทุกข์ความระทมใจหรือปัญหาสารพัดคุณอาจจะมีสิบสามวิธีที่จะแก้ไขปัญหาลดเหตุการณ์เหล่านี้ไปปรึกษาคนนั้นไปหาเงินเพิ่มขึ้นไปยืมคนนั้นไปทำไอ้อย่างนี้ทำไอ้อย่างนั้น แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดสำหรับ คนเหล่านั้นรวมทั้งคุณด้วยผู้กำลังประสบความทุกข์ใจคือร้องทูลต่อพระเจ้า ในวันที่ข้าพเจ้าทุกข์ใจข้าพเจ้าแสวงหาองค์เจ้านายร้องทูลต่อพระองค์ ผมชอบในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบที่บอกว่าจงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิ์ ในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ คือเราทั้งหลายเนี่ย อ่อนแอแต่เราสามารถเข้มแข็งได้ท่ามกลางเหตุการณ์ที่มันกำลังรุมเร้าเข้ามาเนี่ยเมื่อเราเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในพระเจ้าจงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพอันมหันต์ของพระองค์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เปาโลจึงอธิษฐานเผื่อคริสตจักรทั้งหลายรวมทั้งคริสตจักรที่โคโลสีในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดอธิษฐานว่าขอให้ท่านมีกำลังด้วยฤทธานุภาพ ทั้งสิ้นตามอานุภาพแห่งพระสิริของพระองค์ เพื่อท่านจะมีความทรหด อดทนและมีความอดทนในทุกสิ่ง พร้อมทั้งมีความยินดี ในเหตุการณ์สถานการณ์ความทุกข์ที่เข้ามาเนี่ย วันนี้เราต้องการกำลังและกำลังนั้นอยู่ในพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้า ท่านจะมีกำลังขึ้นด้วยฤทธานุภาพใหญ่ยิ่งของพระองค์ และพอมีกำลังแล้ว ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดอธิบายเพิ่มเติมบอกว่าแล้วท่านจะสามารถทนได้ ทรหดอดทน อดทนอดทนต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นคนอื่นทนไม่ได้ท่านจะสามารถทนได้และยังสามารถชื่นชมยินดีในเหตุการณ์เหล่านั้นได้ด้วย ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่สิบบอกว่าหลังจากท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้ว ก็คือความทุกข์ที่เราเจอเนี่ย มีข่าวดีมันอยู่ชั่วเวลาหนึ่งมันไม่ได้อยู่ตลอดนะอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง และพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นผู้ทรงเรียกพวกท่านแล้วเข้าในศักดิ์ศรีนั้นพระองค์จะทรงฟื้นฟูท่านจะค้ำชูท่านให้ท่านมั่นคงและเสริมเรี่ยวแรงท่าน เป็นอย่างนี้เสมอเราลองมองย้อนในชีวิตของเราสิเมื่อมีความทุกข์ระทมเข้ามาในชีวิตใช่ไหม อีกไม่นานพระเจ้าจะฟื้นฟูเราพระองค์จะค้ำจูชุนเราพระองค์ทำให้เรามั่นคงพระองค์จะเสริมเรี่ยวแรงเราให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นไปได้แต่ว่าไอ้ช่วงนั้นเนี่ยมันจะสั้นหรือมันจะยาวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตรงนี้ เมื่อเราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าเข้ามาหาพระเจ้าแล้วการฟื้นฟูการค้ำจุนการเสริมกำลังก็เกิดขึ้น บางคนใช้เวลานานไปนิดนึงก็คือว่าปัญหามันรอมาสามเดือนก่อนแล้วก็พอมาครบสามเดือนก็เริ่มแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังแล้วรู้สึกเขาก็รับการฟื้นฟูรับการเสริมกำลังแต่บางคนฉลาดหน่อยไม่ต้องรอสามเดือนเอาแค่สามอาทิตย์ก็พอนะฮะ อีกบางคนสามวันฮะดังนั้น รีบเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าและท่านจะพบการ เสริมกำลังซึ่งมาจากพระเจ้า ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดข้อที่สี่บอกว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่เป็นพระราชาเหนือแผ่นดินโลกเป็นพระราชาเหนือสิ่งสารพัด พระองค์ทรงใหญ่ยิ่งและบรรดาพระราชาทั้งหลายเนี่ยก็จะร้องสรรเสริญพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ก็คือว่าแม้กระทั่งบรรดาผู้มีอำนาจกษัตริย์ทั้งหลายยังเกรงกลัวแล้วก็ยำเกรงพระเจ้ายังรู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ดังนั้นสรุปแล้วในเมื่อพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงตอบคำอธิษฐานเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ ดังนั้นวันนี้เราควรจะทำอย่างไรในข้อที่หก จนถึงข้อที่แปดบอกว่าดังนั้นวันนี้เราควรจะไว้วางใจในพระเจ้า ข้อที่หกบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าแม้นสูงส่งพระองค์ยังทรงดูแลคนต่ำต้อยแต่พระองค์ทรงรู้จักคนโอหังได้แต่ไกลในพระคัมภีร์เราไปดูได้เลยลักษณะของพระเจ้าเป็นแบบนี้เลย สดุดีห้าสิบเอ็ดข้อที่สิบเจ็ด เครื่องบูชาที่พระเจ้าปรารถนาคือจิตใจที่แตกสลาย ใจที่แตกสลายและสำนึกผิดนั้นพระเจ้าไม่ทรงดูถูก ในพระคัมภีร์เนี่ย เป็นข่าวดีเป็นข่าวประเสริฐสำหรับใครสำหรับคนอ่อนแอสำหรับคนบาปสำหรับคนที่ไม่ได้เรื่องสำหรับคนที่ ควบคุมใจตัวเองไม่ได้สำหรับคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีทำดีไม่ไหวทำไม่ดีนะเก่งนัก เรื่องของพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องสำหรับคนเหล่านั้นนะพระองค์มาหาคนเหล่านั้นที่ต่ำต้อยอ่อนแอสู้ไม่ไหว ไม่ดีเหมือนคนอื่น ศีลธรรมสู้คนอื่นไม่ได้เป็นคนห่วยแตกเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ย ลักษณะอย่างหนึ่งที่มักจะตามมาคนเหล่านั้นที่ที่ไม่ค่อยได้เรื่องเนี่ยก็คือความถ่อมใจสุภาษิตบทที่สามข้อที่สามสิบสี่บอกว่าพระเจ้าทรงเยาะเย้ยคนที่ชอบเยาะเย้ยแต่พระองค์ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ แต่ก็ไม่ใช่คนที่แย่ๆทุกคนจะถ่อมใจนะแต่ว่าคนแย่ๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถ่อมใจดังนั้นพอถ่อมใจจึงได้รับพระคุณของพระเจ้า หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หกบอกว่าเหตุฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระเจ้าจะทรงยกขึ้นท่านยกท่านขึ้นในเวลาที่เหมาะสมดังนั้นเราเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และทรงฟังคำอธิษฐาน โดยเฉพาะคำอธิษฐานของคนต่ำต้อยคนคนที่ถ่อมใจดังนั้นให้เราถ่อมใจลงต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระองค์ในหนึ่งสามแปดข้อที่เจ็ดบอกว่าแม้นข้าพระองค์เดินอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก พระองค์ทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์พระองค์เหยียดพระหัตถ์ต่อต้านความกริ้วของศัตรูของข้าพระองค์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้รอดเหมือนในสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อที่สี่แม้นเดินตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ก็ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์คาถาและทานพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ในข้อนี้บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าของฉันตอบคำอธิษฐานพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ดังนั้นเมื่อฉันคนอ่อนแออย่างฉันคนไม่ได้เรื่องอย่างฉันเนี่ยมาพบกับความยากลำบากฉันพึ่งพาพระเจ้าและฉันรู้แน่ว่าพระองค์จะทรงรักษาชีวิตของฉัน พระองค์จะเหยียดมือออกจัดการศัตรูของฉันหรือคนที่มาข่มเหงฉัน และ พระองค์จะทรงช่วยฉันด้วย พระหัตถ์ขวาของพระองค์ ในพระคัมภีร์เมื่อพูดถึงพระหัตถ์ขวาหมายถึงว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าถนัดขวาแต่ว่าคนส่วนใหญ่ในเวลานั้นเนี่ยถนัดขวาดังนั้นพอเขาพูดถึงว่าอะไรที่มันมั่นคงแข็งแรงเข้มแข็งก็เลยมักจะใช้ว่าเป็นขวาอย่างในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่ห้าสิบบอกว่านี่คือการปลอบประโลมสำหรับความทุกข์ของข้าพระองค์ คือพระสัญญาของพระองค์ให้ชีวิตแก่ข้าพระองค์ ผู้เขียนสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าบอกว่า ยามที่ฉันทุกข์ยากในความทุกข์นั้นเนี่ย อะไรที่ทำให้ฉันชื่นใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ คำสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่ถ่อมใจลงมาแสวงหาพระองค์ดังนั้นฉันถ่อมใจลงฉันแสวงหาพระองค์พระเจ้าจะรักษาสัญญาอย่างแน่นอน วันนี้คนที่กำลังทุกข์ใจครับทางออกของท่านการปลอบประโลมใจของท่านคือเข้ามาพึ่งพาพระองค์ ถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าและพระเจ้าจะยกชูท่านขึ้นในเวลาที่เหมาะสม ใน สดุดีหนึ่งสามแปดข้อที่แปดบอกว่าพระเจ้าทรงให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเพื่อข้าพระองค์ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจขออย่าทรงละทิ้งผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ดังนั้นเนี่ยเรารู้ว่าพระเจ้ามีแผนสำหรับชีวิตของเราดังนั้นพระองค์เจ้าข้าดังนั้นพระองค์สร้างขึ้นข้าพระองค์ขึ้นมาแล้วพระองค์มีแผนที่ดีแล้วขออย่าทรงละทิ้งไอ้สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้นแน่นอนพระองค์จะไม่ละทิ้งในข้อนี้บอกว่าเพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจดังนั้น พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาพระองค์มีแผนที่ดีสำหรับเราพระองค์จะทำให้แผนนั้นสำเร็จสำหรับเราอย่างแน่นอน เลยอยากจะหนุนใจเราในอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบบอกว่าอย่ากลัวเลย พระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราดังนั้น วันนี้ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากนั้นไม่ต้องกลัวพระเจ้าผู้ทรงมีแผนการสำหรับท่านผู้ทรงรักท่านด้วยความรักมั่นคงพระองค์จะทำให้แผนอันดีเลิศนั้นสำเร็จอย่างแน่นอน